สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับผมณัฐพงษ์รัตนารังสรรค์แอดนะครับ วันนี้ตรงกับวันพฤหัสบดีที่ 8 มิถุนายน 2566 หลังจากที่หลวงพ่อท่านได้ เดินทางมาประกอบศาสนกิจ ที่ธรรมสถานเดือนเต็มดวง เป็นครั้งที่ 11 และได้เสร็จสิ้นลงไปแล้วนั้น ทางลูกศิษย์ ก็ได้นิมนต์หลวงพ่อกลับวัดหลวงขุนวินจังหวัดเชียงใหม่ ตั้งแต่เมื่อวันที่ 6 มิถุนายนที่ผ่านมา สำหรับกำหนดการ เดินทางมาประกอบศาสนกิจ ของหลวงพ่อจรัญ ทักขญาโณ ในครั้งที่ 12 ซึ่งจะมีขึ้นในสัปดาห์หน้า ทางลูกศิษย์ธรรมสถานเดือนเต็มดวงเอง มีข่าว ที่จะเรียนให้ท่านได้ทราบ นะครับจะขอเชิญคุณนี้ครับ
ค่ะขอบคุณค่ะพี่แอด ในเดือนมิถุนายนนี้ก็เป็นเดือนหนึ่งที่มีความสำคัญที่คณะลูกศิษย์และญาติธรรมทุกท่านกราบเรียนขออนุญาต เพื่อจัดงานมุทิตาสักการะขึ้นในวันอาทิตย์ที่ 18 มิถุนายน พ.ศ. 2566 ณ ธรรมสถานเดือนเต็มดวง วงเวียนพระราม 5 จังหวัดนนทบุรี โดยมีหมายกำหนดการแจ้งให้ทราบดังนี้เวลา 7.30 น.พระภิกษุสงฆ์สวดธรรมจักรกับปัตวัตนสูตรพร้อมกับญาติโยม เวลา 8.30 น.หลวงพ่อแสดงธรรม เวลา 10.00 น.หลวงพ่อใส่บาตรพระภิกษุสงฆ์ที่มาร่วมงานทุกรูป เวลา 10.30 น.พระภิกษุสงฆ์ทุกรูปร่วมกันพิจารณาภัตตาหาร เวลา 11.40 น.เริ่มพิธีมุทิตาสักการะจนถึงเวลาโดยประมาณ 12.40 น.คณะลูกศิษย์ในฐานะเป็นเจ้าภาพจัดงานในครั้งนี้จึงขอเชิญชวนญาติธรรมและสาธุชนทุกท่าน มาร่วมงานในครั้งนี้ค่ะสำหรับเรื่องโรงทานนะคะเดี๋ยวทางพี่นันจะเป็นผู้ชี้แจงรายละเอียดค่ะเชิญพี่นันค่ะ
ขอบคุณค่ะคุณนี สำหรับเรื่องอาหารนะคะ ทางคณะลูกศิษย์ซึ่งเป็นเจ้าภาพในนามธรรมสถานเดือนเต็มดวง ได้จัดทำโรงทานไว้ต้อนรับญาติธรรม และเหล่าสาธุชนที่ได้มาร่วมงานกันในครั้งนี้ หากท่านใดมีความประสงค์จะร่วมบุญโรงทาน หรือนำโรงทานมาออกด้วยตัวท่านเอง กรุณาแจ้งมาที่คณะโรงครัวธรรมสถานเดือนเต็มดวง หรือติดต่อโดยตรงได้ที่คุณนัน 061-832-2992 และขออนุโมทนาบุญล่วงหน้ากับญาติธรรมทุกๆท่าน แล้วพบกันในวันที่ 18 มิถุนายนนี้
ครับ ก็ตามที่ คุณนีและคุณนัน ได้เรียนให้ทราบถึงข่าว ในเดือนมิถุนายนนี้แล้วนั่นคืองาน อายุวัฒนมงคล 64 ปีของหลวงพ่อจรัญ ทักขญาโณ นะครับนั่นเอง รายละเอียดนะครับของการ จัดงานในครั้งนี้ เนื่องจากเกิดขึ้นโดยความประสงค์ของเรา ลูกศิษย์ธรรมสถานเดือนเต็มดวงนะครับที่มีความประสงค์จะจัดงานตามที่คุณนีได้เรียนแล้ว ซึ่งรายละเอียดต่างๆนะครับของงาน ก็สามารถที่จะติดตามได้ ทางแพลตฟอร์มทุกแพลตฟอร์มที่ทางธรรมสถานเดือนเต็มดวง จะได้แจ้งให้ทราบถึงรายละเอียด ต่อไป และในวันนี้เราสามท่าน ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ